สวัสดีตอนเย็นนะครับ สวัสดีแฟนคลับหมอลำใจเกินร้อยแฟนคลับ ทุกๆคนเลยนะครับ พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงครับ ทำไมมืดจังเลย วันนี้วันที่29แล้วนะครับแป๊บเดียวไวมาก ไวแห้งครับ ตอนนี้เวทีก็กำลังตั้งอยู่นะครับ กำลังลงเวที เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แต่อย่างกินแรงยั่งมาไปเบิ้งขั้วเลยครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งขั้วครับ คือแต่ว่าจะพาไปกินหมูกระทะ อันนี้กำลังตั้งเวทีนะครับ ทาสีเหล็กไหม เดี๋ยวพาดูน้องๆพี่ๆกำลังทำอะไรกันนะครับ ฝนตกบ่ลูกว่าตกครับผม อากาศดีแห้งครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เบิร์ดด้วยนะครับ พ่อไปประชุมที่ขอนแก่นครับ ก็มาเปิดไฟน้องมานี่เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ ประถมนิเทศของเรานะครับ ปีนี้เข้าประถมนิเทศอยู่โดมหน่อยครับ โรงอาหารก็จะเป็น ที่กินข้าวเลย ตรงนี้ก็สามารถจัดกิจกรรมได้แล้วนะครับ นี่ ประถมนิเทศปีที่9หมอลำใจเกินร้อย1 สิงหาคม 2567 ที่ บ้านพักหมอลำใจเกินร้อยนะครับ ยินดีต้อนรับสมาชิกเก่าและใหม่ทุกคน บางแรงก็มาจัด ห้องนอนใหม่ ที่เพิ่งเฮ็ดแล้วให้แดนเซอร์ครับ แล้วก็ มี คณะหมอลำมาซื้อชุดอีกด้วย อยากเจอน้องใหม่จังเลยอ่ะแม่ใจเย็นๆแม่ แม่ตรงใจเย็นๆ <laughs> จะมีโครงการพาน้องไปกินข้าวไหมครับแม่โต้ง แล้วนี่ไลน์เราได้แม่ มาซองเมืองเตะ นี่นะครับอันนี้พ่อซื้อมาครับ อันนี้เป็นห้องใหม่เดี๋ยวเคาะก่อน ยังบ่ทันมีคนเข้ามาพักห้องนี้ พ่อน่าจะบินไปกรุงเทพ
ไอ้น้องครับ
ครับ
แถวนี้มีร้านไหนซ่อมโทรศัพท์ไหม
ไกลอยู่ครับ
ไกลอยู่ไหม
ไกลครับเดี๋ยวให้คนพาไปก็ได้ครับ
เดี๋ยวผมจ้างก็ได้ครับพอดีว่า ตรงปุ่มเปิดผมเนี่ยมันกดไม่ลงแล้วก็เปิดปิดเครื่องไม่ได้
อ๋อ
ครับ
เดี๋ยวให้คนเอาไปให้ก็ได้ครับ
ได้
โอเคครับเดี๋ยวอีกจักหน่อยพุ่นละครับ
ครับผม
ห้องนี้ก็มีคนมาแล้ว ใจะเย็นๆไม่ตรง <laughs> อันนี้ห้องเรียนชาย ก็มาเยอะแล้ว พี่เพี้ยนไปใส่นอนนี่อันนี้ห้องเรียนหญิง เปิดพุ่นนะ เพื่อนนอนเดี๋ยวพาไป ให้พี่เพี้ยนพาสัมผัสครับ พี่ฝนก็มาแล้ว เปิด
โอ้ยอย่าเด้อแบบนี้ แบบนี้
พี่เพนพา ทัวร์หน่อย
อะไรจะไปอาบน้ำลูก
<laughs> พาทัวร์น้องๆแดนเซอร์ใหม่หน่อยครับ
คะ ดุทัวร์เหรอคะโอเคค่ะมาฝากเดี๋ยวพาไปทัวร์
พาทัวร์เนี่ยปะ อันนี้ห้องแดนหญิงมากี่คนแล้วครับ
แดนหญิงมาประมาณ1 2 3 4 5 6 7ประมาณ10 12 คนค่ะ
ประมาณ 12ข้างในมีป่ะครับ
มี น่าจะมีนะคะ
ข้างในไหน คนเก่าเหรอข้างใน
แดนหญิงตุ๊บค่ะ
อ๋อ
เราไปดูแดนชายแดนชายน่ารักนะ
เฮ้ย
ขอบคุณ
ก็จะอยู่กันแบบนี้นะครับ
น้องๆแดนเซอร์ชายและหญิงนะคะที่ไปทำความสะอาดนะคะ
เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวให้พี่เพนพาดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับบู๊มีหอดการคอเตะ สวัสดีครับ
แดนชายมาใหม่ค่ะ
อันนี้ชายมาแล้ว
ช่วงสายๆ
อันนี้มาจากไหนครับผม
จากโคราชครับ
วันนี้เราพามาตะลุยแดนเซอร์ชายนะคะ
มาจากโคราช อันนี้มาจากไหนครับ
มาจากสุราษฎร์ครับ
มาจากสุราษฎร์ อันนี้มาจากไหนครับผม มาจากร้อยเอ็ดมาหอดมือนีปะครับ
มอน
มาหอดมือนี อันนี้มาจากไหนครับ
อ่างทองครับ
อ่างทอง อันนี้มาจากไหนครับ
จากสุรินทร์ครับ
มาจากสุรินทร์เปิด แม่ตรงถามหาเหรอดิ
มาจากอุดรธานีค่ะ
อันนี้มากี่คนแล้วครับเรียนชัยพี่เพน
มาเกือบจะเข้า20แล้วล่ะ
ประมาณเตะ
ประมาณ
ของข้างในมีคนไป ของข้างในแหม
อ๋อ10 กว่าคน
ยังไม่มี
จะเข้า20แล้วล่ะตอนนี้1 2 3 4 5 6 7
ตอนนี้ห้องเรียนก็จะเต็มแล้วนะครับ
ประมาณ10 กว่าคนนะ
ใกล้แล้ว มืออื่นค่อยสิไลน์อีก
ไปแดนไหนคะ
มืออื่นค่อยสิไลน์
พรุ่งนี้จะพาน้องๆกวาดลานนะคะ
อ๋อตรงไหนครับ
กวาดลานประมาณตี 5นะคะก็ต้องอาบ
<laughs> เจ้าของใครลูกเสียเตะ สวัสดีครับ
ผมมาสิไปร้านโทรศัพท์ที่พาผมไปเดี๋ยวบอก
พี่เพี้ยน
ครับพอดีว่าปุ่มเปิดปิดมันผมมันกดบ่ลงนะครับมันเปิด
บ่าวสุรินทร์น่ารักจังแม่ ให้เพิ่นอยู่หม่อมปิดฤดูกาลเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นอีกบางกลุ่มนะครับที่มาจากเตียเบเล่ไปกินข้าวไปเลาะ ไปเซอร์เวย์ กำลังตรวจพื้นที่ น้องๆได้เสือไหม
มันกดบ่ลงซื่อๆนะครับ
สวัสดีพี่วีครับสวัสดีพี่วีปารวีครับ สวัสดีครับ มาจากไหนกันเอ่ย มาเตะบอล
ตีบอก
<laughs> ปาดอันนี้มาจากไหนครับ
อุทัยค่ะ
มาจากอุทัยธานีบอก ปาดอันนี้มาได้ใส่ครับนี่
อำนาจเจริญค่ะ
อำนาจเจริญปาดเคยเต้นที่ไหนไหมครับ เคยเต้นที่ไหนไหม เคยเต้นที่ไหนไหม อ๋อ เพิ่นไปเตะบอลมาพี่น้อง <laughs> จะมีเกมอะไรเล่นนะพี่บีต้องพาน้องๆเล่นหรือเปล่า พี่บีต้องพาน้องๆเล่น อันนี้ครับตอนนี้อยู่โดมเล็ก ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดี 1,000 คนนะครับ อันนี้กำลังตั้งเวทีใหม่ กำลัง จัดแจงต่างๆครับ ไม่ตรงใจเย็นๆนะแม่ตรงเด้อ ศาลาน้อยก็ เก็บออกเยอะแล้วครับ กำลังสิแปลนแล้วศาลาหน่อยคนเก่าก็เริ่มมาเอาของแล้วครับ เอ๊ะใครมา แข่งกันกินก้อยดีดป๊าบ รับรองว่าพี่บีชนะ แม่นว่าเกมนี้พี่บีชนะเลย ไม่ใช่พี่พลอยมาหรอ นี่หมอลำมาแล้วเหรอยังครับ อาจจะวันที่1ครับ คนสุรินทร์หน้าตาดีทุกคน อันนี้ครัวนะครับเดี๋ยวจะพาดูน้องๆที่ครัว กินแล้วก็แบบล้างด้วยนะครับ มีอันนี้มี มอง กรอกน้ำน้ำเย็น น้ำดื่ม ก็ต้องไปซื้ออย่างครับทุกอย่างมีครบเลย นี่นะครับเป็นเครื่องกรองน้ำ ใครมีแก้วก็สามารถมาเปิดเก็บไว้ เป็นของตัวเองได้เลยครับ สะดวกสบายมากขึ้นแล้ว โอ้โอ้โอ้ถอดเกิบกัน <laughs> คิดฮอดบ้านพักแล้วมามามา เอ๊ะของขวัญ ของขวัญหน่อย
สวัสดีค่ะ
กินข้าวหรือยังกินข้าวกับอะไร กินจุ้ง
มาจุ่มก็แดง
อันนี้ กลุ่มแดนคนใหม่ครับสวัสดีครับ อันนี้มาจากไหนครับผม
มาจากเมืองเลยครับ
มาจากเมืองเลยอันนี้มาจากไหนครับ
มาจากสกลนครครับ
สกลนคร
อันนี้มาจากไหน
อันนี้มาจากไหนครับ มาจากไหนนะครับ
บุรีรัมย์ สตึกบุรีรัมย์
บุรีรัมย์อันนี้มาจากไหนครับ
บุรีรัมย์เหมือนกัน
คือกันเนี่ยมาได้ใส่ครับ
สาวขอนแก่นมาจากหนองบัวค่ะ
ขอนแก่นคือกันพี่น้องเบิงโลด ขอนแก่นไม่ได้พ้นหน้าตาดีๆ
โอ้ยแมนค่ะ ไม่ยังสอยแอนเลย
อันนี้ น้องๆกำลังเข้ามาที่บ้านพักแล้วนะครับ กำลังกินข้าว ที่ครัวเราก็มีกับข้าวให้แบบนี้เลยนะครับ ตำมงคือตำเลยตลอดเวลา ลายดำ นี่ครับ อย่างนี้ไม่ต้องติดกล้องรอบบ้าน ป่าแดนขึ้นหน้าตาแดนขึ้นหน้าดีจัง ไม่นมอาร์ตคัดมาอย่างเดียวเลยครับแดนปีนี้ เดี๋ยว อันนี้กับมีคนเก่าๆกัน
สวัสดีค่ะมาจากหนองคายค่ะ
สาวหนองคาย
มากินข้าวด้วยจ้า
ได้อะไรกินครับ
เยอะแยะมากมายหลายอย่างมากเพราะว่า
อันนี้คนใหม่หรือเปล่าครับ
คนใหม่ค่ะเพิ่งมา
หมายถึง
วันนี้เอง
มาทำไม
น้องมาเป็นคอนวอย
อันนี้สั่งมากินบ่
จ้าไปตลาดมา
สั่งมากินเติมพร้อมเทิงข้าวคั่ว
อย่างละ 10-20 บาทนะ
อยากหยังก็สามารถสั่งได้ครับ
ใช
เพ่ราะว่าเรามีแก๊ปมีอะไรใกล้ๆบ้านเรา
สะดวกสบาย
สะดวกสบายจริงๆน้ำก็บ่ต้องไปซื้อยากเนาะ
ใช่มีเครื่องกรองน้ำด้วยนะคะ
น้ำเย็นพร้อม
ใช่แบบเลิศนะ น่าโอเคนะ นะคะด้วยจ้า
<laughs> ลูกนัดวาสนาเพิ่นเอิ้น
ใส่ข้อ
สาวลูกนัดสาวหนองคาย นี่นะครับกินแล้วก็จะไปล้างจาน แล้วก็มีที่ล้างจานให้ ตรงเก็บจาน กินแล้วก็ล้างแล้วก็เก็บครับ เดี๋ยวไม่อีกกี่วันก็จะ มีน้ำมาขายในบ้านพัก เตะบอลเข้าประตูเจ้าของนี่แม่คนขอนแก่นหน้าตาดีขนาด <laughs> ตอนนี้ก็เริ่มแบบ คนเดินสวนไปสวนมาจักหน่อยเพราะว่า คนเริ่มเข้าบ้านพัก ครับ พาดูนะครับ ข้าวสวยน้องบีบีมาไหมครับไม่มาครับวันนี้ปีนี้ เอาฝากก็เหลี่ยม นี่ครับเจอกันวันที่1 สิงหาคมนะครับ กับปฐมนิเทศ แดนเซอร์หมอลำใจเกินร้อยครับ ครัวใจเกินร้อยดูสะอาดมาก เปิดวงวันไหนหรอครับ27ครับ27 กันยา อาณาจักรใจเกินร้อยใหญ่มากใช่ครับ แห่งสื่อหมองหันตืม แห่งย่างกวางคักประเทศนี้พี่น้องครับ น้องกาฟิลเข้าบ้านพักแล้วบอจ้าน้องเบิร์ดถามประมาณวันที่30ครับ30 31กาฟิลมาเห็นเพิ่นไปซื้อของเราเมื่อนี้ อันนี้น้องเบียร์ โอ้เห็นอันนี้ซะเนาะ เริ่มกลับขึ้นมาคึกขึ้นอีกแล้วจ้าใช่ครับ อีกหน่อยยางแตกสวดสวดอยู่ เพิ่นพากันยางแตกสวดสวดอยู่ว่าหันกับพากันยางไปตีบอลเล่อยู่โรงเรียนประมาณ โลกว่าครับพากันย่างไป โรงเรียนประมาณโลกว่าไปตีบอลเล่ ทีมห้องชุดเราก็ ทำงานกันยันสว่างนะครับ
เอาพี่น้องมาว่าซอยกัน
แพรรี่อยู่ไหมจ้า
จัดลวดทรงงวด ทรงงวดคอนไว้
ถึงก่อน <laughs>
ไม่แค้น แค้น
ตอนนี้เราไม่สามารถค่อยแบบ พอความสุดท้ายอย่างในบันได เพราะว่าห่างสุดความละเพราะหลายแห้ง
สบายอยู่
เอา วางลวด ตัวนี้ก็จะมี วันนี้พ่อว่าสิเฮ็ดเป็นอันนั้นครับ เป็นที่เรียน คนที่จะเรียนที่ว่าพ่อสิสอนล่ำสอนฟ้อน ก็มีกระดานอะไรตรงนี้ให้เลยนะครับ นี่1 อาทิตย์ ต่อ1 ครั้งพ่อจะมาสอนนะครับสำหรับคนที่ อยากเรียน หาประสบการณ์เพิ่ม มาทักทายทุกๆคนตอนเย็นนะครับที่บ้านพัก คุณพากันมาอาบน้ำพี่น้องครับเบิ่งทุกคน ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาดูนะครับ ผมจะขอไปเฮ็ดงานก่อนครับ จะขอตัวไปทำงานก่อนนะครับขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวมาแล้ว แพรรี่มาได้ใส่แพรรี่ เพื่อนถามหามาได้ใส่
มาแต่ออกกำลังกายไปออกกำลังกายดู
ไปทำอะไรออกกำลังกาย
ก็เลยไปแบบว่า กิจกรรมชายแท้ค่ะเตะฟุตบอล
เตะฟุตบอล
เตะฟุตบอล
ย่างมากับเขาเตะมาหัน
อะไรก่อน
ย่างมาเตะ
walking street โดยตรงค่ะ 1 กิโลเมตร
โอ้ย ป้าทำออกกำลังกายอีหลี
สมองกำลังกายเส้นยืดแล้วค่ะเส้นตึงบดทุกส่วนในร่างกายก็สิบ่คือหรอล่ะ
ทำงานแบบเข้าก้มหน้าเบิดมือเนาะ
เราจะมากับการนั่งอยู่แบบนี้ดีกว่า ที่ การออกกำลังกายเจ็บปวดทรมานดี
ว่าแม่นเฒ่ารถติดสู่
สิเป็นเรื่องนั่นล่ะ ถ้าเต้นก็ได้จะได้เสียบคน
มันพูดใหญ่หลายมันเปลี่ยนบ่ออก
ผู้ใหญ่หลายก็บ่อยากได้ใส่ก็บ่ได้ ขยันก็บ่มีผ่าต่อหรอก ที่นี่มันกระทบฉัน
เพราะบอกจะฟังคักแต่สู
เขากัดจะของเยอะก็เราพูดกับเจ๊เจ็บกัดจะของบ่เจ็บ
เออ
เขาจะกัดจะของ
ก็ได้แต่กัดจะของ
ใช่เลยดีใช่เลยกัดจะของ
สาวแพรรี่ปีนี้ไปเฮ็ดห้องสุดครับ
ทำงานต่อค่ะ
จะออกกำลังกายมา
สุดๆเลย ที่สุดของความเจ็บปวด
เจอกันเปิดวงนะครับ
น้ำยกกับน้ำบง
เมื่อคืนนี้น้องเบียร์สอดแจ้งฮอด11 โมง 11 โมงเมื่อคืนนี้แพรรี่กับเบียร์ครับโอ้แพรรี่กับน็อตโอ้เบียร์กับน็อต โอเคครับ ไปแล้วนะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ